เมื่อก่อนตอนท่องหลี่ซื่อซุนชิว ผู้ใหญ่ในบ้านจะบอกว่า หลงในสตรีงาม เคลิ้มกับดนตรี เพลิดเพลินที่สุด ดนตรีเพลิดเพลินกับสาวงามไม่คู่ควรให้ลุ่มหลง คุณเคยได้ยินไหมครับ
อืม
ตอนนั้น ผมคิดว่าพวกมันไม่คู่ควรให้หลงจริงๆแต่ว่าตอนนี้ ผมไม่คิดแบบนั้นแล้ว
<laughs> จู่ๆก็พูดเก่งนะ
มีบางเรื่องที่ไม่ต้องสอนผมก็ทำได้
<laughs> เสี่ยวอี้บอกว่าถ้าว่างให้ลงไปหาเธอหน่อย
อะไรคือถ้าว่างเหรอ
<laughs>
อ๋อจริงด้วย
หืม
เพื่อนที่สถาบันผมบอกว่า ชายหญิงค้างแรมด้วยกัน ต้องแสดงทะเบียนสมรสก่อน มันยังเป็นอยู่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจอะค่ะ ฉันเคยค้างกับผู้หญิงอย่างเดียว
อ๋อ ผมก็มีแต่ผู้ชาย
<laughs> ฉันไม่ได้เอาทะเบียนมาด้วย
ผมเองก็มีรูปถ่ายนะ
รูปเหรอ ถ่ายไว้เมื่อไหร่อะคะ
วันที่ไปรับนะครับ
<laughs> ถ่ายไว้ทำไมอะ
ตอนนั้นก็เพื่อเป็นที่ระลึก
<laughs> ฉันไม่ได้ห่วงต้นฉบับซะหน่อย
พกต้นฉบับเอาไว้ก็มีความเสี่ยงจะหายแบบนี้ปลอดภัยกว่า
งั้น ถ้ามือถือหายมันจะไม่หายไปด้วยเหรอ
รูปใบนี้ของผมเนี่ยผมล็อกเอาไว้แล้วไม่มีรหัสดูไม่ได้หรอก
<laughs> ช่างรอบคอบจริงๆเลย
ความเคยชินนะ